ขอต้อนรับสู่ French Everyday Pratiquez votre français tous les jours วันนี้เอาคำนามเพศหญิงนะคะ คือคำว่า façon มาฝึกพูดกันนะคะ façon ถ้าแปลตามคำศัพท์ตรงตัวนะคะ แปลว่า way เหมือนภาษาอังกฤษนะคะ คือวิธีหรือวิธีการ แต่ façon ที่เราเอามาฝึกพูดกันในวันนี้เป็น façon ที่อยู่ใน locution adverbiale ที่คนฝรั่งเศสเอามาใช้พูดกันจนติดปากนะคะ เช่นคำว่า sans façon ที่แปลว่าเรียบง่าย ไม่เสแสร้ง ไม่มีพิธีรีตอง เป็นกันเอง หรือ de toute façon ในทุกกรณีที่แปลเหมือนกันกับอย่างไรก็ตาม faire des façons แปลว่าการเสแสร้ง การแสร้งทำ การไม่เป็นธรรมชาติก็คือดัดจริตนั่นเองนะคะ ดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ คำว่า façon เป็นคำนามเพศหญิง แปลว่าวิธีหรือวิธีการ อยู่ในภาษาพูดที่คนฝรั่งเศสใช้ในชีวิตประจำวันในตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ ผู้หญิงสองคนอยู่ในร้านขายเสื้อผ้าที่หรูหราราคาแพง ซึ่งการตัดเย็บจะปราณีตต่างจากเสื้อผ้าทั่วไป หญิงสาวคนหนึ่งชี้ให้เพื่อนดูเสื้อชุดหนึ่งซึ่งถูกใจเธอเป็นพิเศษพลางพูดว่า J'aime bien la façon de cette robe. ฉันชอบการตัดรูปทรงของเสื้อชุดนั้น La façon d'une robe คือวิธีการตัดทรงของเสื้อชุด เหมือนกับคำว่า la coupe ของภาษาฝรั่งเศสมาจาก verbe couper ที่แปลว่าตัด คือ verb to cut นะคะ J'aime bien la façon de cette robe. เด็กผู้หญิงคนนี้ถูกลูกบอลที่เด็กๆเล่นกันกระเด็นมาโดนที่ขา ซึ่งก็ไม่ได้รุนแรงอะไร แต่เจ้าหนูร้องลั่น แม่ของเธอรู้นิสัยของลูกของตัวเองดี จึงพูดว่า Ne fais pas tant de façons, ça ne te fait pas mal. ไม่ต้องเสแสร้ง มันไม่ได้ทำให้หนูเจ็บหรอก สำนวน faire des façons แปลว่าเสแสร้ง แสร้งทำ des façons ที่เป็นพหูพจน์คำนี้หมายถึงความประพฤติ การแสดงออก สำนวนนี้เหมือนกันกับ verbe faire des manières คือทำท่าทางที่ไม่เป็นธรรมชาติ ก็คือการดัดจริตนั่นเองนะคะ Ça ne te fait pas mal มันไม่ได้ทำให้เธอเจ็บ สำนวน faire mal à quelqu'un ทำให้ใครเจ็บ Ne fais pas tant de façons, ça ne te fait pas mal.
ลูกชายพาเพื่อนสาวมาที่บ้าน พ่อกับแม่ออกมาส่งหน้าบ้าน แม่รู้สึกพอใจมากที่เด็กสาวคนนี้เป็นคนที่เรียบง่ายเป็นธรรมชาติก็ออกปากชมว่า Je l'aime bien, c'est une fille sans façon. ฉันชอบเธอ เธอเป็นเด็กผู้หญิงที่เป็นธรรมชาติไม่เสแสร้ง Sans façon เป็น locution adverbiale ที่ใช้กับ verbe être เมื่อใช้กับคนจะหมายถึงคนที่เรียบง่ายเป็นธรรมชาติไม่เสแสร้ง Je l'aime bien, c'est une fille sans façon. ผู้หญิงคนนี้กำลังดื่มอยู่กับกลุ่มเพื่อนผู้ชายที่บ้านของเพื่อนผู้ชายคนหนึ่ง เมื่อเธอเริ่มรู้สึกว่ากำลังจะมึนเมา เธอก็ปฏิเสธที่จะดื่มต่อ เพื่อนคนหนึ่งก็คะยั้นคะยอให้เธอดื่มอีก เธอปฏิเสธชัดเจนแต่อย่างนุ่มนวลว่า Non merci sans façon. ไม่ละค่ะขอบคุณ ไม่ได้เกรงใจจริงๆ Sans façon ในที่นี้แปลตรงๆนะคะ ก็คือไม่ได้เสแสร้ง เป็นคำที่ใช้ในความหมายเชิงบวก เป็นการแสดงความจริงใจ คือไม่ได้เกรงใจนั่นเองค่ะ Non merci sans façon. นักศึกษาสองคนเดินคุยกัน คนหนึ่งก็เล่าถึงการเดินทางไปต่างประเทศของเขา เขาเนี่ยได้ไปพักอาศัยอยู่ที่บ้านของคุณครูคนหนึ่งซึ่งเป็นต่างชาติ เขาเล่าว่า Mon prof m'a reçu chez lui sans façon. คุณครูของผมให้ผมได้พักอาศัยอยู่ที่บ้านของท่านอย่างเป็นกันเอง Mon prof m'a reçu verbe recevoir quelqu'un ต้อนรับคนนะคะ อยู่ในตอน passé composé คุณครูได้ต้อนรับผม chez lui ที่บ้านของเขา ก็คือให้พักอาศัยอยู่ที่บ้านของเขา chez เป็น preposition แปลว่าที่บ้านของ lui เป็น pronom tonique เป็นสรรพนามตามหลังบุพบทนะคะ Sans façon ในตัวอย่างนี้แปลว่าโดยปราศจากพิธีรีตองก็คืออย่างเป็นกันเองค่ะ Mon prof m'a reçu chez lui sans façon. โซฟีกับปูเป้นัดเพื่อนๆไปเจอกันที่หน้าโรงภาพยนตร์ เพื่อดูหนังตอนใหม่ของแฮร์รี่พอตเตอร์ เมื่อใกล้เวลาที่หนังจะฉายเพื่อนก็โทรไปถาม โซฟียังขับรถอยู่ไกลจากโรงภาพยนตร์ เธอตอบว่า De toute façon, on ne peut pas y arriver à l'heure. ในทุกกรณีเราไม่สามารถไปถึงที่นั่นได้ตรงเวลา De toute façon เป็น locution adverbiale นะคะ แปลตรงๆก็คือในทุกกรณี มีความหมายเหมือน toutefois cependant อย่างไรก็ตาม เป็น locution ที่คนฝรั่งเศสพูดกันติดปากเช่นเดียวกันนะคะ On ne peut pas เราไม่สามารถและ pouvoir y arriver ไปถึงที่นั่น y คือที่นั่น คือที่โรงภาพยนตร์ à l'heure ตรงเวลาก็คือทันเวลาที่หนังจะฉายค่ะ De toute façon, on ne peut pas y arriver à l'heure. ในสวนสาธารณะผู้คนกำลังฟังนักการเมืองคนหนึ่งพูดอยู่บนเวที วิธีการพูดของเขาแปลกไปจากการพูดของนักการเมืองโดยทั่วไป ผู้ชายคนนี้ก็กล่าวกับคนข้างๆเขาว่า Cet homme parle à la façon d'un orateur professionnel. ผู้ชายคนนี้พูดเหมือนนักพูดอาชีพเลย Cet homme parle ผู้ชายคนนี้พูด à la façon de เป็น locution adverbiale แปลว่า comme คือเหมือน un orateur professionnel นักพูดอาชีพ Cet homme parle à la façon d'un orateur professionnel. สรุปคำว่า façon โดยปกติ la façon เป็นคำนาม แปลตรงตัวคือวิธี วิธีการ เหมือนคำว่า way ในภาษาอังกฤษค่ะ แต่เมื่อเอาคำว่า façon มาใช้ในภาษาพูดก็จะมีความหมายกว้างขวางขึ้น Facon ยังแปลได้อีกว่า ท่าทาง จริต หรือมารยาท เหมือนกับคำว่า manner ของภาษาอังกฤษค่ะ เมื่อเป็นพหูพจน์ des façons จะหมายถึงความประพฤติของคน คือ comportement เช่นในตัวอย่างเหล่านี้นะคะ Ne fais pas tant de façons, sois naturel. จงอย่าเสแสร้งให้มาก ให้เป็นธรรมชาติ คืออย่าดัดจริตนั่นเอง J'aime bien la façon de cette robe. ฉันชอบวิธีการตัดทรงของเสื้อชุดนั้น De quelle façon êtes-vous arrivé? คุณมาถึงได้โดยวิธีใดก็คือมาถึงได้อย่างไร อย่างไรก็ตาม façon ที่เรานำมาฝึกพูดกันในบทเรียนนี้ จะอยู่ใน locution adverbiale เป็นส่วนใหญ่ ซึ่งมีความหมายแตกต่างไปตามบริบท เช่น sans façon มีความหมายมากมายนะคะ เรียบง่ายก็ได้ คือ simple เป็นธรรมชาติ naturel sans faire des manières ไม่เสแสร้ง sans cérémonie ไม่มีพิธีรีตองก็คืออย่างเป็นกันเอง De toute façon ในความหมายเช่นเดียวกับคำว่า en tout cas ในทุกกรณีหรืออย่างไรก็ตาม En aucune façon เหมือน pas du tout คือไม่เลยแม้แต่วิธีเดียว De cette façon เหมือน ainsi ที่แปลว่าเช่นนี้แบบนี้ À la façon de เหมือนคำว่า comme ที่แปลว่าเหมือน À ma façon เหมือน de mon point de vue คือตามวิธีคิดของฉัน D'une façon générale เหมือน en général โดยทั่วไป ดูประโยคตัวอย่างดังต่อไปนี้ค่ะ C'est une fille sans façon เป็นเด็กผู้หญิงที่เรียบง่าย เป็นธรรมชาติไม่เสแสร้ง Non merci sans façon ไม่ละค่าขอบคุณไม่ได้เกรงใจจริงๆ J'accepte ton invitation sans façon งั้นฉันรับคำเชิญของคุณอย่างไม่เกรงใจนะ Mon prof m'a reçu chez lui sans façon คุณครูของฉันให้ฉันพักอาศัยอยู่ที่บ้านของเขาอย่างเป็นกันเอง De toute façon, on n'arrivera jamais à l'heure อย่างไรก็ตามหรือในทุกกรณี เราจะไม่มีทางไปได้ทันเวลา คือตรงเวลา T'as déjà fait ton choix de toute façon อย่างไรก็ตามเธอก็ได้เลือกของเธอแล้ว คือเปลี่ยนไม่ได้แล้ว Laisse-le vivre à sa façon ปล่อยให้เขาใช้ชีวิตตามแบบของเขาหรือตามวิธีของเขา Il parle à la façon d'un orateur เขาพูดแบบนักพูดเลย คือพูดเก่ง Suis sûr que cela ne peut fonctionner en aucune façon ฉันมั่นใจเลยว่าสิ่งนี้ไม่สามารถทำงานได้ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดๆ ก็คือมันเสียไปแล้ว ใช้ไม่ได้แล้ว Je vais vous raconter à ma façon ฉันจะเล่าให้เธอฟังตามที่ฉันคิดเห็นนะ จากตัวอย่างข้างต้นคำว่า façon ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของคำในภาษาฝรั่งเศส ซึ่งแต่ละคำก็มีความหมายในตัวของมันเองนะคะ แต่เมื่อใดก็ตามที่คำเหล่านี้เข้าไปอยู่ในสำนวนหรือ locution adverbiale ในบริบทต่างๆ ก็จะมีความหมายห่างไกลไปจากความหมายเดิม บางคำก็วิวัฒนาการไปตามสมัย จนแทบจะจำความหมายเดิมไม่ได้ก็มีนะคะ สิ่งเหล่านี้มักจะเกิดขึ้นกับคำที่ใช้ในภาษาพูดค่ะ ซึ่งเราควรรู้จักไว้ด้วย สวัสดีค่ะ